และแล้ววันนี้เราจะพาพี่พาน้องไปเลาะหลวงพระบางเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นทางเข่าค่ะสแลค่ะ
โดย
เป็นทางเข่ารถไฟความเร็วว่าเป็นต่ำเนี่ย
โอ้
ความเร็วสูงไม่ยี่เพี้ยน
ปาด
สูง
รถไว้รถเฝ้า
รถเฝ้า <laughs> นะคะเป็นความนะคะสนุกสนานมือนี้เฮาจะพาพี่น้องนะคะลัดลอจอไปเที่ยวหลวงพระบางเป็นครั้งแรกในชีวิตของข่อยคือกัน
โดย
แม่นเป็นเมืองมรดกโลกสิผ้าอันสาวแหล่แม่ใหญ่เพียนลูกสาวหลามนธิรา
ว่าแม่นสาวแหล่พาเข้าไปบ่ยาย
โอ้สาวแหล่พาไปเด้อเนาะ
สาวแหล่เป็นคนซื้อปี้ให้
โอ้ย
สถานที่ที่เราจะต้องขึ้นรถไฟความเร็วสูงเนาะพี่น้องก่อนอื่นนะคะที่สำคัญนะคะสำหรับพี่น้องที่จะข้ามมาเที่ยวเวียงจันทน์หรือว่าไปหลวงพระบางเราจะต้องมีพาสปอร์ตเหมือนเราไปต่างประเทศนะคะถ้าเรานะคะไม่มีพาสปอร์ตเฮาบ่สามารถคันเฮาเอาใบผ่านแดนธรรมดามา3
แม่น โดย
มื้อเฮาบ่สามารถออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ได้เฮาไปจุดใดเฮาก็จะต้องไปแต่จุดนั้นเนาะซะแหละเนาะ
โดย
แม่นเจ้า
เพราะฉะนั้นดังนั้นแล้วเราจะมีก็คือสำคัญพาสปอร์ตนะคะแล้วก็ตั๋วรถไฟนะคะตอนนี้เราต้องรีบแล้วเราจะไปเช็คอินอันนี้ก็ของมนธิราใส่ของเสาแหล่อยู่ใส่
อยู่กระเป๋า
<laughs> อยู่กระเป๋าของ
<chuckles>
อัน
ของพี่
นี
นี่
ใหญ่ เอ้อ
นะคะ ทุกคนก็ต้องมีนะคะตอนนี้อันนี้มนธิราเอามาเป็นตัวอย่างทุกคนมีหมดเนาะอ่ะเฝ้าไปเลยค่ะเดี๋ยวเฮาสิบ่ทันรถไฟค่ะ
มี ตัวอย่าง
หลังจากการตรวจนะคะบ่ว่าสิเป็นพวกสเปรย์หรือว่าของมีคมของแหลมเหมือนเราขึ้นเครื่องบินนะคะพี่น้องที่สิขึ้นมาเนาะ
แม่น
แม่น
เราอย่าเอาพกติดตัวมาเพราะว่าคุณจะได้ทิ้งทั้งหมดเลยที่เป็นของเหลวเนาะ
ของเหลว
แม่น ของเหลวแล้วก็มันมี
นะคะเป็นของเหลว
ของมีคม
มีด
ค่ะ
ของมีคมอยู่ข้างใน
แม่นนะคะสามสาวสามพาสปอร์ตค่ะ
ค่ะ
อันนี้พาสปอร์ตไทยแลนด์นะคะนี่
มีพา
Yes
ผู้สาว
สปอร์ตลาว
อันนี้พาสปอร์ตจากผู้สาวลาวอันนี้พาสปอร์ตจากลูกเคิงสิเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> สีออกสมๆแน่จังหน่อย
ค่ะ
อันนี้ล้อเล่นนะคะ
ค่ะ
ก็คือพาสปอร์ตไทยปกตินะคะ
ไทยปกติ
วันนี้ก็ดีใจตื่นเต้นมากนะคะมนธิราเป็นครั้งแรกที่ จะเดินทางไปที่หลวงพระบางเป็นครั้งแรกละค่ะเป็นครั้งแรกที่นั่งรถไฟความเร็ว
แม่น
ความเร็วสูง
สูงของประเทศลาว
แม่น
ใครอยากจะมาขึ้นนะคะก็เตรียมเรื่องใบพาสปอร์ตคือยังลูกสาววานั่น
ค่ะ
โดย
ล่ะ
ค่ะ
แม่น
นะคะ
เฉพาะคนไทย คนต่างประเทศนะ แต่ว่าคนลาวน่ะสามารถใช้บัตรประจำตัวหรือว่าปึ้มสำมะโนครัวมาซื้อปี้ได้เจ้า
อ๋อ แม่น
เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องคะสำหรับการนั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะไปที่หลวงพระบางเนาะ
หลวงพระบาง
โดย
ค่าปี้นะคะจะแตกต่างกันจะมีปี้พิเศษแล้วก็ปี้ธรรมดาแต่ของเฮานี่ไปหลายคนเฮาใส่ปีธรรมดาไปแบบ
อืม
มี
ม่วนๆชิวๆเนาะ
ธรรมดากับระดับกลางเราได้สองแบบ
แม่น ค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
โดย
อันนี้ก็คือนะคะราคาค่าปีเฮาตกต่อคนอยู่เท่าใดเอื้อย
ของเรา280,000ปลายพันกับ300,000ปลายเจ้า
280,000 บาทหรือว่า280,000 กีบ
80,000 กีบ
อืม
280,000 กีบ
ก็ประมาณ
ประมาณ600 บาทเลย
เป็นเงินไทย600-700 บาทก็คุ้มค่าพี่น้องนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งนะคะข้างในนะคะมีความตื่นเต้นจังไดสนุกจังไดนั่นนะคะไปติดตามกันเลยค่ะไปเลย
โดย ไปเลย
ไป
เฮามาเบิ่งนะคะว่าของเจ้าของตู้ที่เท่าใดเฮาก็ต้องเบิ่งจังซี่นะคะตามตู้เด้อพี่น้องเด้อ สองแผ่นดินมีแสนยิ่งใหญ่ ลาวและไทยสายเลือดเดียวกันสื่อภาษาเว้ามวนนวลแท้ดังอีแม่ ผูกสายแห่ห่วมเฮียงเคียงไกลนะคะมือนี้นะคะเฮา VIP มากวันนี้เราเช่านะคะรถไฟความเร็วสูงเหมาลำค่ะ <laughs>
โดย <laughs> ล็อกนี้บ่มีไผมีแต่เฮา4 5 6 คน
แมนค่ะ แมนนะคะเฮาเซาเหมา ล่ำเลยนะคะเหมาเที่ยวนะคะมื้อนี้นะคะไม่ใช่นะคะเป็นนะคะวันธรรมดาซึ่งเฮามานะคะคนบ่หลายเนาะเพิ่นบอกว่านะคะถ้า
เหมาล็อก <chuckles> โดย
วันศุกร์พี่น้องเฮาก็จะไปเที่ยวหลวงพระบางหลายเนาะ
โดยแม่นศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไป แม่นค่ะไปใส่บาตรใส่ผกนะคะยามมื้อเช้ามื้ออื่นเดี๋ยวมนธิราสิเอาบรรยากาศตักบาตรสิตื่นทันบ่ซะแหล่นั่น
เจ้า แม่น ตื่นทัน
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะสนุกสนานหันษานะคะกับการมาครั้งแรกของพวกเขานะคะ
โดย
แล้วก็พี่น้องนะคะบางท่านนะคะถึงสิเป็นพี่น้องอยู่ทางลาวคือกันนะคะไกบางท่านยังบ่ทันได้ไปโอ้นี่ล่ะสาวแหล่นะคะสาวมนแม่ยายเพียรเนาะผ้าเลาะนะคะลัดเลาะเอาเนาะ
โดยแม่น
นะคะเลาะเที่ยวทั่วเมืองลาวเมืองไทยนะคะพาพี่น้องไปโอ้เจ้าของไปบ่ได้ค่าแต่เก็บค่ะ <laughs> อย่าลืมได้เกียรติเพชรพี่น้อง <laughs> กินเกรดเพชรสีได้มาเที่ยวนะคะอายุมั่นขวัญยืนตัวนะคะแล้วก็มีความสุขในการเที่ยวไงเนาะ
โดย
นะคะมากับมนธิราดูมนธิราเหมือนได้เที่ยวด้วยกันเลยเพิ่นมา
แม่น
ตอนนี้นะคะเราเฮากับสองสาวนะคะก็มาถึงหลวงพระบางแล้วไม่ใช่เพี้ยน
โดย
จ้าลูกหลาน
บ้านมาหอบหน้าหอบหลังแท้เพราะเรามาแค่คืนเดียวนะพี่น้องเฮาก็เลยบ่เอาเสือเอาผ้ามาหลายเพราะว่า
แม่นจ้าลูกหลาน
แม่น
เฮาสิพายเมื่อจากที่นี่ไปที่โน่นอีกเฮาสิหอบบ้าง
แม่น
เนาะ
โดย
เราก็มาถึงที่นี่เดี๋ยวเฮาไปเบิงนะคะออกจากที่นี่เราก็จะต้องไปดูรถตู้หรือว่าเซารถตู้ค่ะเฮาบ่มีผู้มาหับเนาะถ้าเฮามีโรงแรมนะคะรถตู้โรงแรมก็มาหับแต่วันนี้เราแบบเที่ยวแบบ
แม่น
adventure หมายความว่า
แม่น
เฮาไปเอง
ไปเอง
ไปใส่เฮาอยากเบิ่งหม่องใดเฮาไปหม่องใดเฮาก็ไปเองเนาะ
แม่น
แม่น
เดี๋ยวตามมาเลยพี่น้อง เช้าเย็นค่ำไปตามวิถี เฮาก็มีไทยบ้านทีวีมีให้ เบิ่ง เฮามาถึงหลวงพระบางแล้วถ้าเฮาบ่มีรถตู้เฮาก็ต้อง
แม่น
โดย
เหมาเพิ่นคิดนำเฮานะคะก็ให้กันไปเนาะ1
แม่น
ล้านย้าย
โอ้1 ล้านบาท
1 ล้านกีบ
ล้านกีบ
โอ้1 ล้านกีบ
หรือว่า 2,000 บาทพี่น้อง
ค่ะ
ไป
นะคะยังปลาเฮ็ดมาแต่เหิงตอนนี้เฮาสิพาพี่น้องเฮานะคะไปเที่ยวให้ทั่วนครหลวงเวียงจันทน์นะคะเดี๋ยวโซเฟอร์สิพาเฮาไปไสเน
โอ้ เวียงนครหลวงพระบาง
นครหลวงพระบาง
โดย
หลวงพระบางบอก
หลวงพระบาง
แม่น
โอ้ยหลวงพระบางบัดทีนี้ โอ้
เป็นนครหลวงเวียงจันทน์
ข่อยลืม
ใจแล้วถึงใจแล้วโซเฟอร์นี้ก็พอดีแม่นเลย
แหล่ผ้าเลาะมินิเพียนผ้าเลาะนะคะ
พาเลาะพาเที่ยว
แมนค่ะสำหรับผู้ที่บ่ได้มานะคะไปกับมนธิราก็เหมือนตัวเองมาเที่ยวเนาะยางบ่ได้ยาพากันนั่งจ่ออยู่หันเด้เฝ้ากินยา
แม่น ครับ ผู้ลางคนนอนไข่ติดเตียงอยู่
โอ้น้องไม่เพียน
นะครับเบิ่งโทรทัศน์นี่โอ้ยเห็นมนทิลาไปเห็น
อืม
มานี่จันไปจะแม่นอยากไปน้ำเด้
หันเด้
ไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกทายมาหลายๆว่าซั่น
<laughs> สิพาไปเบิ่งบอลหันบอลหนีเนาะพี่น้องเหมือนตัวเองได้ไปเลยนะคะ
โดย
พี่น้องเอ้ยนะคะ อันไกลปานนี่นี่เนาะ ประมาณจากโลไอ
จาก
30 ปลาย 30กว่า
หลวงพระบาง
30 กว่าโลข่อยยางเมื่อบ่ได้เด้อเจ้าต้องมาหับข่อยเด้อ <laughs> เอามาปล่อยกันไว้หนีบ่ได้เด้
อันนี้
เดี๋ยวเฮาอีหยังอ่ะฮอ
บอนบายปี
บอลขายปี
บอนขายปี้
ขายปี
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวต้องมาเบิ่งข่อยขายปีเย่แหละ พลอยเพชรก็ดีสอนอะไรก็มีเซเว่นดีอีกทิพเกสรเอนโดสะออนเกตเพชรเด็ดลาย
แซ่บหอมมัน
เกียบ ปอบงง
ต้องมากินอยู่หลวงพระบาง นั่ง
แบบ
รถไฟฟ้ามา
คนละแนวเป็นบ่เป็นไงเพื่อน
แม่นลูกหล่ะ แม่น
สองอันนี้คนละรสชาติ
อืม
ว่ามีไทบ้านTV มีให้ เบิ่ง ไทยลาว มีอารมณ์ได้บรรยากาศโซเฟอร์เปิดเพลงให้ฟังพร้อม
ถ่ายวิวนั่นเลยจ้ะ
อันนี้หมากยังสแลบหมักหลอด
แม่นมักรอด
หมักหลอดหวานนี่นี่
บ้านเรามันน้อย
หมักหลอดหวานที่หมักหลอดส้ม
ๆอันนี้น่ะ ส้มบ้านพอดี กิน
ใครอยากได้แบบส้มที่สุดอันเนี้ย
บ่ส้มปานได้ บ่จะลองแกะสิเบิ่ง บ่ส้มแต่ว่าบ่ส้มหลาย
<laughs> ไปยังว่าแล้ว
เอายังไก่ค่ะ
จ้ะ
ได้
เอ้ยนะพี่น้องเฮา นะคะเอา
เราสั่งไก่อีกซีนเอาบ่
ปิ้งซีนเอาอันนี้อันใส่หมูบ่ค่ะ
เจ้า
ใส่หมูเนี่ยเอาใส่หมูกินอยู่นี่เด้อเอาสมบักฮวง
แต่มึงว่าเพชรปานใดได้พอดี
ใส่หมู อันนี้อันสมหมูคือสมเนื้อ
ส้มหมู
สมหมูเนาะ
นี่สมแบบป่ะจ๊ะ
บ่ สมแบบบ่มีมีเพีย
เอาใส่จากอันค่ะ
ไอ้หน่อยมันยาก
ปีเด้อเจ้า
มาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำตก
น้ำตก
ยาค่ะ น้ำตก ตาดกวางซี
น้ำตกตาดกวางสี
น้ำตก ตาดกวางสีบ่แม่นตาดโตนนะคะตาดโตนอยู่ชัยภูมิแต่ตาดกวางสีอยู่เมือง
โดย อยู่เมืองหลวง
หลวง
พระบาง
พระบางเจ้า
โดย
<laughs> นะคะตัวนี้ก็โอ้โหนะบรรยากาศร่มรื่นนะ
อ๋อค่ะ
ในช่วงนี้ใครจะเดินขึ้นมาก็ได้
ค่ะ
ใครจะนั่งรถขึ้นมาก็ได้นะคะ
โดย
ก็จะมีการเซาเนาะ
มือแรก บ่ได้เศร้าได้อันนี้คือคนที่ว่าเจ็บแข้งปวด
คนเฒ่า
ผู้เฒ่า
ขาบ่สามารถจะเดินขึ้นมาคือเก้าอีพ่ออีแม่นี่เพิ่นจึงให้อนุญาตให้อันขึ้นมาเจ้า
โอ้ โดย โดย นะคะก็จะมีพี่น้องนะครับพี่น้องหลายๆประเทศมาเที่ยว นะครับพี่น้อง
ถ้าเป็นปกติเพิ่นก็ให้เดินขึ้นมา
เพื่อการชมธรรมชาติเนาะ
แม่น
โอ
นะคะเพื่อการได้ชมธรรมชาติ
้ ค่ะ
ข้างบนนี่นะคะน้ำสีเหลือหลายปันไดสีเลนได้บ่เดี๋ยวเข้าไปติดตามกันนะคะสำหรับพี่น้องที่มาเบิงเนาะเดี๋ยวไปดูกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
นะคะเขาก็มาถึงแล้วเนาะซะแหล่เนาะ
โดย
โดย
นะคะสบายดีหลวงพระบางนะคะตอนนี้เข้ามาน้ำตก
ค่ะ
สองแผ่นดินมีแสนยิ่งใหญ่ ลาวและไทยสายเลือดเดียวกันสื่อภาษาเว้าม่วนนวลแท้ดังอีแม่ ผูกไอแห่ห่วมเฮียงเคียงไกลสร้างขัวใหญ่ไปมาหากันเชื่อม
น้ำใสเห็นตัวปลา
ค่ะ
สัมพันธ์ละปันบุญนุนสู่ เฮาห่วมใจเปิดศูนย์ใหญ่ไทยบ้านทีวี ชมความสวยงามนะคะเชิงธรรมชาติของหลวงพระบางนะคะ
แม่น แม่น
น้ำตกอยู่ทางพี่เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วเราก็จะกราบกันนะคะมื้ออื่นสิพาไปใส่บาตรพี่น้องเด้อ
ค่ะ แม่น
โอ้สองแผ่นดิน ค้าขายรวมถิ่นฝั่งไทยและลาวเมื่อเปิดพรมแดนพบแฟนรูปหล่อหนุ่มลาว